เรื่องห่อเนี่ยพี่วินนี่ภูนี่สุดยอดเลยที่หนึ่งของการห่อ
สุดยอดจริง
แกะอันไหนก่อนแกะที่มันมีซองจดหมายก่อนไหม
อ่ะโอเคค่ะ
มีอยู่3กล่องนะคะของพี่วินนี่ภู
เอาตัวเอานี้ใส่เข้าไป Happy Valentine Day พี่รบกวนน้องมิ้นน้องกวางช่วยดูแลน้องตาหวานแทนพี่ด้วยนะคะน้องไม่ดื้อไม่ซน
น้องคงแค่ง่วงนอน
น้องคงแค่ง่วงนอนตลอดเวลา ด้วยรักและห่วงใยพี่วินนี่ภู ขอบพระคุณนะคะแต่ยังไม่เห็นเลยนะคะว่าน้องคืออะไร
อืม
อะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
อ้าวทำไม
ไม่รู้อะ
แกดู น้องไม่ดื้อไม่ซน
น้องหน้าไม่มนเพราะน้องหน้าเหลี่ยมด้วย
น้องหลับ สายชาร์จเหรอคะ ที่ชาร์จเหรอคะ
ไม่รู้
เนี่ย
ลองถาม ว่าแบงค์หรืออะไร
จากแล้ว ลำโพงเหรอ
อะไรอ่ะ
บลูทูธเหรอ บลูทูธหรือเปล่าลำโพงบลูทูธหรือเปล่า
จริงไงดิอ๋ออันนี้ขนม
คอนเฟก
คอนเฟกเรายกให้อ้วนหมดเลย
ขอบคุณครับ เราชอบกินคอนเฟก
เอออ้วนชอบกินคอนเฟก
น้องตาหวาน
ยกให้อ้วนหมดเลยนะ
ขอบคุณค่ะ มีคอนเฟกนะคะ พี่ไทม์พี่ไทม์บายพี่ไทม์พี่ไทม์
จริง อันนี้คือห่อมากันกระแทกหรือเปล่า เธอคิดเหมือนเราปะ
กันกระแทกเหรอ ไม่น่าใช่นะ
ไม่ใช่เกือบไปแล้ว
เกือบจะทิ้ง อันนี้อะไรอ่ะ ลำโพงอ๋อ ลำโพงบลูทูธ ขอบพระคุณค่ะ พี่กวางอ่ะเคยได้ลำโพงบลูทูธ เป็นของ
โอ้โหเคยได้ยินคำว่าผ้าคีริ้วห่อทองปะ คือพี่อ่ะทุกอย่างพี่เขาใส่มาดีหมดเลยลำโพงเนี่ยแต่พี่ใส่ซองอั่งเปามาด้วยกระดาษกล่องลังห่อแบบนี้
ซองแดง มากับ กล่อง สุดยอด
เนี่ยแหละค่ะอยากจะบอกทุกคนว่า ตอนแรกพี่เห็นพี่ก็นึกว่าพี่เขาทำคล้ายๆว่า เป็นการกระแทกมา
กันกระแทก
กะจะหยิบทิ้งเพราะเราไม่รู้ว่าข้างในมันคืออะไร เห็นไหมคะคุณไม่ว่าจะทุกอย่างอะค่ะคุณค่าของสิ่งของหรือว่าคุณค่าของความเป็น ตัวเราเองอะค่ะ อยากจะมองให้ลึกไปกว่านี้อย่ามองคนแต่ภายนอกอย่าตัดสินอะไรด้วยเพียงแค่ภาพลวงตาภาพเดียว ต้องเหมือนว่าแกะไปให้ถึงข้างในอะค่ะ
โหที่รักอ่านนี้อ่านนี้อ่านนี้ก่อน
หยิบซองผิดชีวิตเปลี่ยนนะเนี่ย
อ่านอันเนี้ย
โอ้อ๋อไม่ใช่อยาก A4 สวัสดีค่ะน้องมิ้นน้องกวางซินเจียโยอีเป็นนีต้องใช้เออไม่ใช่ซินนีห่วงใช้
ซินเจียยู่อี่ซินนี่
เนื่องในเทศกาลตรุษจีนพี่ขออวยพรให้น้องทั้งสองเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเป็นที่รักของผู้คนที่พบเห็นสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่น้องหวังปรอน้องทั้งสองทำให้ชีวิตของพี่กลับมามีสีสัน
กลับมามีสีสัน
รอยยิ้ม
หัวเราะ
หัวเราะในชีวิตแต่ละวัน ได้อย่างมีความสุขขอบคุณนะคะคุณความสุขปลอพี่อยากรบกวนน้องมิ้นช่วยรับแอดเฟซบุ๊กพี่หน่อยได้ไหมโอ้ได้ค่ะพี่วินทิภูขอบพระคุณนะคะ ด้วยรักและห่วงใยวินทิภู27
ขอบพระคุณค่ะ แค่ซองก็อลังการแล้วทุกคน
ตึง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 
แกะยังไงก่อน อ๋ออย่างนี้เลย
โอ้
ที่
โห พี่วินนี่ภูมันเยอะไปไหมอ่ะ
ดีใจก็ดีใจนะน่าเสียก็น่าเสียตอนเนี้ย คือมัน
เท่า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 
อ
เท่าเท่าเท่า
ืม
มันเยอะมากอ่ะ
เออ เออ เออขอบพระคุณนะคะ
แล้วก็มีแบบพี่ที่โอนมาให้อีกนะคะแบบ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับพี่ที่โอนมาให้ที่ให้มิ้นเป็นค่าน้ำมันแบบในการเดินทางมาหากวางอะค่ะแล้วก็
ขอบพระคุณค่ะ ค่ากินค่าน้ำมันค่าอะไรเงี้ยค่ะขอบคุณมากๆค่ะอ๋ออันนี้ค่าสินสอดอ๋อโอ้โห
อืม แล้ว พี่วินนี่ภู มันเยอะมากเลยนะเนี่ย
อืม
มันไม่รู้มันคือ นั่นแหละ เอาขอบพระคุณค่ะเราเก็บให้ไหมมา
เก็บให้อีกแล้ว ไอ้ที่รักมันหลายซองแล้วที่รักเก็บอ่ะ
เราเก็บให้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรวะสัน
ไม่เป็นไรเราเก็บให้เราไม่ลำบากเลยเก็บให้
พี่มินนี่ผูคะ พี่มินเอาไปหมดแล้วตอนเนี้ย
เก็บให้ เอาดอกกุหลาบมาเดี๋ยวเราเก็บให้
น้ำตาจะไหลซึ้ง
อึ้งอ่ะแล้วห่อซองมาอย่างเงี้ย สุด สุดจัดเอาเก็บจดหมายเก็บจดหมายเอา
เอ้ยอันนี้ไม่ใช่ขยะ
เก็บจดหมายเก็บจดหมายพี่เขา
เก็บไว้นี่ ไม่ใช่ขยะ
เอาขยะไฟฝั่งนู้นเลยค่ะ จึ๊บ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 เหลืออีก เหลือของบ้านมิรันปานเหลือของน้องพัชชา แล้วก็เหลือของแม่จุ๊บ
ดีนะไม่เอาทิ้ง
แม่จุ๊บ แม่จุ๊บเหลืออีกไม่กี่ชิ้นค่ะ
เดี๋ยวหลังไมค์เดี๋ยวรู้เรื่องค่ะทุกคนไม่ต้องห่วงทีมแม่บ้านยังอยู่ไหมล่ะ
ตัว
เราอะ
อย่าพูดออกไลฟ์ให้เราชนะบ้าง <laughs> เอาของนะเอาของเก็บเงินนะ
ก็จะบอกว่า เราอะเวลาอยู่ต่อหน้าประชาชีทุกคนเราจะต้องให้เกียรติแฟนเรานะคะรับหลังเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เราขอก่อนนะอย่าพึ่งนะ
จบแล้วพอ <laughs> พอจบแล้วพอ เราต้องให้เกียรติเขานะคะ ต่อหน้าประชาชีอะไรเงี้ย เขากรีดเราใช่ไหม
ของคุณอรพินจากโรงพยาบาลสมุทรปราการนะคะส่งมาให้ที่พี่มิ้นเอามาจากกำแพงเพชร
อ่ะแกะ แกะได้ไหม ตัดแล้ว
ไม่ขาดไง
อ่ะเหรอ
อ๋ออันนี้กล่องนี้แหละหมีภูอันนั้นคนละกล่อง
อ๋อของพี่มิ้นแบบเป็นเซตหมีภูอ่ะ
โอ้โห เป็นสีเหลืองดิ
เอาหมีภูก็สีเหลืองอยู่แล้ว
อันนี้อ๋ออันนี้ที่ใส่แฮนด์ใช่ไหม
เห็นอะไรล่ะ
แฮนด์รถแล้วนี่ใส่อะไรอะ
ที่ใส่ที่ปัดน้ำฝนไฟลงไฟเลี้ยวน่ะ อันเนี้ยที่เกียร์กระปุกเกียร์
แล้วนี่คืออะไร อ๋อแฮนด์นี่คืออะไรวะ
แฮนไม่มีหรอกมอไซค์เหรอ
อ๋อแฮนด์นี่มอไซค์ไง <laughs> นึกถึงน้องคนนั้นเลยเนี่ยหน้าพี่เหมือนมีภูเนี่ย <laughs> ชูน้องมิ้นน้องกวางพี่เองนะ งงก็ดีว่าพี่คือใครอ๋อที่ว่ากวางอ่านไปเมื่อกี้นะคะข้อความเหมือนกันหมดเลยเนี่ย
อ๋อ มันไม่ใช่สีชมพูแต่มันน่ารักดี ช่วยเราไปด้วยนะคะ
ชื่นชอบน้องๆสองคน น้องมิ้นกวีมิ้นกับ วีเจกวางรักน้องสองคนแหละ จากคนแปลกหน้าที่อยากรู้จักดูไลฟ์แต่ไม่เคยเม้นพี่จ๋า
พี่จ๋าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น่ารักอะ
เอากรอบรูป
กรอบรูปติดกันอะที่รักแกะอันนี้มาจากของใครคะที่รักแกะไว้อะ
ไม่รู้นะยังไม่ได้แกะเลยเนี่ยมันมาอย่างนี้เลย
อ๋อเหรอยังเหรอไม่ โอ้ย อะไรอะนี่
นางหวานนพเก้า หรือว่าเจ้าของร้านหรือเปล่าเราคิดว่านะ
ไม่รู้อะ 1 2อีกแล้ว1 2มาอีกแล้วนะ ค่าสินสอด อ่ะตัดตรงนี้ ระวังมือด้วย
อืมพอจะรู้ละรูปอะไร
โอ
อืม้
อันนี้ไม่ต้องแกะก็ได้มั้งเนี่ยเห็นแล้วเนี่ย
เห็นละเดี๋ยวเก็บไว้ไงล่ะเดี๋ยวฝุ่นมัน
เห็นไหมคะเห็นไหมคะขอบคุณนะคะ เหมือนกันไหม
แกะให้น้องก่อนจบ
แกะอันหนึ่งอะ
แกะอันนึง
อุ้ย จบกันพ่อบ้าน
โอ้โหสวยมากเลย โอ้ยสวยเนาะ
เอาไว้งานแต่งเรานะที่รัก ไม่ต้องแบบว่าถ่ายรูปไม่ต้องอะไรแล้วอะ เอารูปที่น้องๆส่งมาตั้งเลยหน้างานแต่งอะไรเงี้ย อันที่รักมันก่อน ว้าว
สวยมากๆเลยทุกคน สวยอะสวยมากเลย งานแต่งที่ใด เป็นได้แค่แขกรับเชิญอยากแต่งกับเขาเหลือเกิน เอ้ยมีอะไรหลังรูปเปล่า
แต่งเลยวะ
ทำไมปากนุ่มจังอะ
อะไร อะไรของเธอ
ปากนุ่มจังวะ ที่รักไอ้ที่รักทำไมปากที่รักนุ่มจังวะ
อะไรเหรอ ทุกคนพี่มิ้นไปแล้ว
ทำไมปากนุ่มจังวะ ทำไมปากนุ่มจัง
อะไร น้องก็รู้หมดหรอก
เนาะ เอาเหรอ
รู้
อืม
ไม่เห็นขออีกที
อันนี้หนัก
ระวัง
พี่มิ้นพี่กวาง
อันนี้จาก
คุณแอม
สสิอ้าวสสิธรสสิกรสสิธร โอ้โห เอาให้อ้วน เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อุ้ยลูกอมอันนี้อร่อย เย็นด้วย
เธอกรรไกรตัดเล็บไม่ดีใช่ปะน้องส่งกรรไกรตัดเล็บมาให้
โอ้ยเอ็นดู โอ้
ไอตัวแสบพวกนี้นี่
ย
นี่คืออะไรอะขนมเหรอ
ขนมอะ อ๋อเหมือนอันนี้เลยอ่ะ มากะลองอ่ะ
อ๋ออันเนี้ย
มาร์ชเมลโล่เนี่ยมาร์ชเมลโล่ ที่ตัวบอกว่าตัวไม่รู้จักอ่ะ ให้น้องเห็นด้วย
เดี๋ยวค่อยอ่านนะ พี่มิ้นพี่กวาง Happy Valentine's Day ครับพี่มิ้นพี่กวางหวังว่าพี่มิ้นจะหวังว่าพี่กวางพี่มิ้นจะชอบของที่น้องส่งให้นะครับอย่าสวีทกันเยอะนะครับลูกบ้านดิฉันกิ้วกิ้วทีมพ่อบ้านไอเด็กแสบไอลูกทีมแสบ เฮ้ย เด็กพ่อมันอย่างนี้นี่เอง สุดยอดกรรไกรตัดเล็บนี่แหละพีคสุดพีคสุด
คนละอันเหรอ
มีสองอัน เอ้าไหนอีกอันไปไหนแล้ว อันนี้
เอากินไปแล้ว เอาออก
โอ้โหน่ารักมากอะถ้ามีแฟนนี่เอาจริงๆว่าถ้า FC มิลันปันนี้มีแฟนนี่คงแบบ แฟนคงแบบตกหลุมรักมากอะ อันนี้คืออะไรอะ คืออะไร อันนี้คือกระเป๋าอะไร กระเป๋าใส่ขนม
เราชอบ
อะไรอะ อ๋อที่เธอไปหา
เบบี้ไบเบบี้ไบที่เราไปเดินหาซื้ออ่ะ
ซื้อนะ เมื่อกี้ที่มันไม่มีนะ
เนี่ยใช่แล้วมันไม่มี
ก็ได้มาพอดีเลย สุดยอดสุดยอด ชอบความสีชมพูมากเลย อันนี้มันคืออะไรอ่ะอ๋อมาคนละชุดแล้วนี่ทำยังไงเขาขึ้นนะ เฮ้ยมันน่ารักมากเลยเนาะมันเป็นแบบ
น่ารักมันเหมือนกล่องสุ่มอ่ะเหมือนกล่องสุ่มอ่ะทุกคน
แล้วนี่คืออะไรกินได้ไหม
ชาไข่มุก เราไม่ต้องล้างมือค่ะเรากินเอาปากเข้าไปกินในถุงเลย
กินอะไร แล้วดูปากอะโอ้ เรานี่นะนี่อะไรกันกระแทกเหรอ
โอ๊ยระวัง
อันนี้อะไร อันนี้กันกระแทกเหรอคะหรืออะไรอ้วน นี่หรือว่านี่ต้องแกะ อันนี้คืออะไรคะกันกระแทกเหรอหรือยังไง
แกะเลย
มันไม่มีอะไรนะ
ไม่มีเหรอ ไม่มีเหรอ
เออมี
มีเสื้อ
โอ้โห
โอ้ยน่ารัก
คนนี้น่ารักมากเลยเนี่ย ส่งของได้แบบน่ารักคิคุอโนเนะมาก อุ้ยน่ารักดีอ่ะ โอ้ยน้ำ อืม คนนี้เป็นคนที่แบบ พี่ว่า
ตื่นเต้นดีอะ
เรามีแฟนอะ work ว่ะอย่างเงี้ยพี่ว่าเชื่อพี่
มีแฟนเถอะ
เออมีแฟนเถอะ
มีแล้วใช่ไหม
เออพี่ว่า
แฟนน้องโชคดีมากนะคะที่ได้น้องเป็นแฟน
มัน work มากเลยครับมัน work มากเลยครับ การ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการส่งของอะไรอย่างเงี้ยมันน่ารักอ่ะมัน work อ่ะ มันแบบโรแมนติกอ่ะ
โรแมนติกโรแมนติก
โรแมนติกมากๆเลยโรแมนติกมาก
เขาบอกว่า ป้อนพ่อบ้านหน่อย แต่จะบอกว่ามือไม่ได้ล้างทั้งคู่ไงก็ต้องใช้อย่างอื่นป้อน อือหืออื้อหือได้ทีเอาใหญ่เลยนะเธอเนี่ย
อะไรแล้วเขาบอกให้ว่า
ไปเกินไปแล้วเขาให้กินอะไร
ไอ้กินนี่ไง
แล้วเธอกินอะไรเมื่อกี้
ก็กินนี่อะเมื่อกี้ มันติดปากมัน
เอ้ยทุกคนห้ามดูเป็นเด็กเป็นเล็ก จะโดนแบนไหมเนี่ย
เอา TikTok ถือไม่ได้ TikTok เราเท่าไหร่
เอางั้นเข้าดิ กระดาษไปไหน นี่น่ารักฟุ้งฟิ้งดุงดิงดุงดิงมากอ่ะ
มีแฟนเถอะพี่ว่ามีแฟนเถอะเราอะ
มีแล้วค่ะวะที
หืม
ไม่รู้
เอา FC เป็นไรอะเขินอะไรกันอะ อ่ะอันนี้ของน้องพัชชาคนละอัน
พ่อชนะว่ะ
อ่ะ เหลืออีก2กล่องค่ะ แม่จุ๊บหลับไปหรือยังคะแม่จุ๊บแม่จุ๊บหลับไปยังคะแม่จุ๊บแม่จุ๊บหลับไปยังคะ น้องประชานี่ของน้องประชานะคะ
น้องพชาอยู่ไหม ภูมิใจในตัวพ่อเหรอฮะ ภูมิใจเกินไปเปล่า
น่ารักมากเลยมีเขียนตัวหนังสือมาด้วยเว้ยเสี่ยวกับคัตเตอร์มากเลยเนี่ยรัก
น้องทำเองนะ น้องบอกว่าหนูทำทั้งคืนเลยทั้งวันทั้งคืนทั้งปีทั้งชาติทั้งเดือนเลยหนูเพิ่งได้ส่งมาวันนี้ ทำรอตั้งแต่ปีที่แล้วเพราะรู้ว่าจะได้เป็นแฟนกัน
ทูพี่มิ้นยิ้มก่อนอ่านตาหวานก่อนเปิดขอให้พี่มิ้นมีความสุขมากๆนะคะอยู่เป็นความยิ้มและเป็นความสุขของ FC มิรันไปเป็นตลอดไปนานๆอยู่เป็นไอดอลให้กับน้องๆพัชชาเป็นนานๆและแรงบันดาลใจให้กับทุกวันพัชชาชอบในความเป็นชีวิตของพี่มิ้น
อะไรวะ
และการมีทัศนคติที่ดีพัชชาจะคอย support พี่ทั้งสองคนไปเรื่อยๆ Happy Valentine's Day พัชชา
จบเฮ้ยเขียนเหมือนกันปะเนี่ย
เหมือนกัน
ไม่เหมือน
อ่านไวไม่อ่านไม่ไวอ่านดิคนละอ่าน
เหมือนปะ ยิ้มก่อนอ่านตะวันก่อนเปิดนะคะขอให้พี่กวางมีความสุขมากๆอยู่เป็นรอยยิ้มเป็นความสุขของ FC มิลันปันไปนานๆพัชชารักและชอบ ในรอยยิ้มของพี่กวางมากๆรอยยิ้มของพี่กวางคือความสุข
โอ้เยอะ เยอะ เยอะเยอะ เยอะเยอะ
อย่างดี
เยอะเยอะ
เอียงนี่ เห็นรอยยิ้มของพี่พัชชาก็ยิ้มตามแม้ ถึงแม้ตอนนั้นจะร้องไห้ก็ตาม
โอ้เยอะเยอะ
ใช่อ่ะ ความสุขขอบคุณที่เป็นความสุขให้กับพัชชาพัชชาก็คอย support พี่ทั้งสองคนไปเรื่อยๆนะคะ Happy Valentine's Day ขอบคุณค่ะ
เยอะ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 ขอบคุณค่ะ
พัชชาคะพี่ขอบคุณแทนแม่ส้มด้วยคือเหมือนน้องพัชชาเคยส่งของให้แม่ส้มด้วยนะคะขอบพระคุณแทนแม่ด้วย
น้องทำเองเหรอเนี่ย
ใช่
ดูดิ ทำเองหมดทุกอันเลยเหรอ
อุ้ย
โอ้โห
มันมีกลิ่นด้วยอุ้ยสีสวยมาก อุ้ยมันคือสบู่เหรอมันคืออะไร
FC เรานี่คือสุดมากเลยนะคะ
สุดๆอะ ลูกอมเหรอ
Happy Valentine Day พี่มิ้น
ทำเองใช่ไหมน่ารักมากอะ
อันนี้คืออะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ
อะไรอะ
อ่านว่า
Happy Valentine Day พี่กวาง
ยิ้มก่อนดึง
ฮะ
ยิ้มก่อนดึง
ยิ้มก่อนดึง
แล้วดึงยังไง
โอ้
หรือต้องเอาอันนี้ออก ยิ้มก่อนดึง ต้องเอาสติกเกอร์นี้ออกไหม
ไม่นะ ดึงได้เลยนะ ไหน
ดึงไม่ได้
เดี๋ยวที่รักจับแน่นไปปะ
มันติดอันนี้ไงเนี่ย
ไม่ติดข้างบนค่ะ นี่ติดนี่เลย ปึ๊บ ฮึบ
ยิ้มก่อนดึง
ยิ้มยัง แต่แน่แน่เอาได้แบงค์เดียวอ่ะ
<laughs> ได้อันเดียวอะ
จบแล้ว
<laughs> น้องประชาได้อันเดียว
หมดแล้ว
น้องประชามันดึงได้อันเดียวลูก มันดึงได้อันเดียวลูก
อ๋อมันมีแค่นี้ มันมีแค่นี้ค่ะพี่น้องบอก
น้องประชา
เอ็นดูนะ
เดี๋ยว ไม่ใช่
นี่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 
พี่
นี่นี่นี่
จะไปต่อหรือพอแค่นี้
ที่รักดึงดีๆฝั่งนี้มันจะหลุด
อ่า โอ้โห
โอ้
โอ้ พวกเราดิ
200,000พอดี200,000พอดีเลย
โอ้โห โอ้โห พัชชาพัชชาเล่นอะไรลูก พัชชาหมดยังลูก
ขอผัดกันดึงอันนี้บ้างจะดึงอันนี้แต่ก็ดึงอันนี้ดิ
พัชชา
ไม่
พัชชา พัชชาพัชชาเล่นอะไรลูกพัชชาหมดยังลูก โอ้
โอ้ยยังอีกเหรอ
โอ้
โอ้ยยังเยอะ
พัชชาลูก พัชชา
100,000พอดีจริงๆ
พัชชา
<laughs> น้องพัดอยู่ไหมคะ
พัชชาพัชชาเล่นอะไรเนี่ย โอ้ย
โอ้ยเยอะมาก ยังไม่หมดยังไม่พอยังโอ้ยโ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 ย
ยังไม่หมดอ่ะ
โอ้ยเยอะมากอ่ะ หมดไหม
ยัง
เดี๋ยวนะ
พัชชาเฮ้ย
โอ้หมดแล้ว
หมดแล้ว เดี๋ยว โอ้โห โอ้โห
นี่แหละความใฝ่ฝันที่แบบอยู่บนกองเงินกองทอง <laughs> อยู่บนกองทองของพี่
โอ้โห
จะต้องแบบว่าร่ำรวยเงินทองอยู่ในกองเงินกองทอง
โอ้โห
ซึ่งกองทองนั้นพี่ไม่ได้หมายถึงแบงค์20
อาจารย์ขอบคุณนะคะมาเดี๋ยวเราเก็บให้
ขอบพระคุณค่ะ โอ๊ยที่รัก
โอ้ โอ้ไม่โดนไม่โดน
ปาดคอด้วยเมื่อกี้
โอเคโอเค เก็บไหนอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
เก็บตรงไหน
ไม่ต้อง
มาเดี๋ยวเราเก็บให้เดี๋ยวละ
เฮ้ยที่รักจะทำดีๆเดี๋ยวบันพันเดี๋ยวขาด
มันทำไงอ่ะ พับก่อนอ่ะ
เขินเลย เราไปคบกับน้องพัชชาดีกว่า <laughs> คบกับพี่มิ้นท์อะพี่มิ้นเก็บอีกแล้วอะ ไปคบกับพัชชาได้ไหม นี่รันเก็บหมดเลยตอนนี้งงมาก อ้าวพันไปหมดแล้วอ้าว โอ้ โหเอาไว้กล่องสุดท้ายก็ดีอะอย่างเงี้ย เก็บของนานเลยเนี่ย
โหพัชชาสุดจริง
สุดมากอะ เอาพันเบิดพันเบิดละเบิดเบิด
โอ้5 ทุ่มแล้วว่า
จริงเหรอ
อืม
เดี๋ยวจะรีบแกะเดี๋ยวจะอาบน้ำ
เย่จะได้นอนแล้ว
อุ้ยมันขาด
จะได้นอนแล้วเย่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 
ได้นอนอะไรยังไม่อาบน้ำจะได้นอน แค่เก็บของเนี่ยอะตี 1
ไม่ถึงหรอกเดี๋ยวเราก็เก็บไปบางส่วนบางส่วน
อ๋อโอเคโอเคโอเค ว้าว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 
เก็บให้มันเป็นอย่างนี้ดิ
อ้าวก็เก็บอย่างนี้ก่อนแล้วก็เก็บอย่างนั้นไง
อ่ะ
เก็บไม่ได้ง่าย